สำหรับประโยชน์ของการใช้เครื่อง HUR Abdomen Back Easy Access นี้นะคะ หลักๆเลยค่ะ ช่วยให้การบริหารกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเนี่ยมีความแข็งแรงนะคะ หรือกล้ามเนื้อ core muscle นั่นเองค่ะ เมื่อกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวแข็งแรงนะคะ ก็จะทำให้การใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีความมั่นคงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบิดตัว เอี้ยวตัว ก้มลง หยิบของ ลุก ลุกนั่งหรืออะไรพวกนี้นะคะ ก็จะมีความมั่นคงค่ะ และก็ช่วยให้เราเนี่ยป้องกันการล้มได้เป็นอย่างดีค่ะ และที่สำคัญค่ะ ยังช่วยให้เราเนี่ยมีหุ่นที่ฟิตเฟิร์มกระชับหน้าท้องได้อีกด้วยค่ะ หากใครที่สนใจนะคะ เข้าเยี่ยมชมโชว์รูมหรือทดลองใช้สินค้านะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ contact ด้านล่างนี้เลยค่ะ ASGWellness สุขภาพดีที่สร้างได้ด้วยมือคุณเอง สวัสดีค่ะ